วันนี้จะมาที่เรื่องการประมูลสินค้าหรือเป็นโปรแกรม ถ้าตอนแรกเราก็มาสมัครสมาชิก เราเข้าที่ เราเข้าระบบแล้วเราก็ที่มาร์เก็ตสินค้า ก็ถึงหน้าเลยนะ เราก็ต้องไปเรื่องตรงตรงมือก่อนค่ะ มันจะมีเป็นสองเป็นหนึ่งเติมเขาเรียกค่ะเป็นโซนโซนเอเป็นแบบพิเศษจะดูหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดมันก็เสียตังค์ ส่วน โซนเอโซนบีที่จะเสียตังค์โซนโซนซีนี่จะฟรีแล้วมีให้เลือก เราเลือกลงประกาศได้ สิบห้าวันหนึ่งเดือนสามเดือนแล้วก็สี่ พอเราเลือกแล้วก็ บอก ให้เปิดไฟเราเราไปแล้วก็ จะมีให้เราเลือกเป็นหมวดหมู่ของสินค้าที่เราจะประมูลแล้วเราก็ ใส่รายละเอียดลงไป มีการใส่รูปภาพไม่เป็นสองรูป แล้วก็ใส่ รายละเอียดต่างๆลงไปนะ พอเรากดไปมันก็คือสิ้นสุด การ แล้วเราเราเลือกตรง แถบตรงนี้ ที่เรา เลือกไป ทำการใช้ทำการตกลงรองเท้าไว้นะคะ ราคา
รองเท้ายี่ห้อ
ที่หนึ่งร้อยบาท
รองเท้ายี่ห้ออะไรครับ โอนิซุกะป่ะครับ ราคาเริ่มต้นไว้ที่
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับในนี้มีใครสนใจไหมครับ
เจอแล้วเขาด้วยกันมา
มีคู่เดียวในโลกนะ
มีเก้า สามารถติดต่อได้ที่เมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
อ๋อ วิอย่างนี้ถ้าเกิดเขาไม่ประมูลเขาขอซื้อตรงเลยขายไหมครับ ไม่ขาย อ๋อ ไม่ว่ามีคนมาขอซื้อเลยอย่างเงี้ยขายไหม แบบไม่แต่ไม่ได้ขายร้อยหนึ่งอะไม่ได้ซื้อร้อยหนึ่งแต่ว่าราคาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยห้าร้อยอะไรเงี้ยขายไหมครับ ขอขายเลย ซื้อมาเท่าไหร่ครับราคารองเท้าคู่นี้
สองร้อย
อ๋อสองร้อยห้าสิบบาทไม่น่าห้าร้อยหาขายเลย
สามารถเลื่อนเลื่อนตำแหน่งของประกาศได้ วันละหนึ่งครั้งนะคะ ก็ขอจบการนี้